ຈ້າເອ ໄປເນາະວຽງ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ນ້ອງມືສະບາຍດີ ໂອເຄ ຢູ່ນີ້ຈ້ະ ສະບາຍດີ ປ້າບ ໃສ່ຊຸດຍາຄູໜຶ່ງ <laughs> ອໍ ຢູ່ ເອີຍ ສະບາຍດີເດີປ້າລຸງ ບຸນຍັງບໍ່ໄດ້ມ້ຽນຢູ່ທາງນີ້ກະ ຂີ້ຝຸ່ນນະ ພິລຶກເນາະ ກ້ອນກຸ່ມກຸ້ມ. ເຄື່ອງຂອງຢູ່ໃນພຸ້ນ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າເລື່ອງຂີ້ຝຸ່ນນີ້. ລົງ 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 ຮຶບ
ເກັ່ງຍາມນະ ບໍ່ໄດ້ຢ້ານຄົນເນາະ ຢູ່ນີ້ກໍເນາະ.
ບໍ່ຢ້ານໄປເລີ່ມເລື່ອງແລ້ວນີ້ ຕະກີ້ນະຢ້ານຢູ່ແຕ່ກັບແມ່ ຢູ່ ຕັດຜົມຊົງມ້ານາງເອີຍ.
ເຂົ້າກັນໂລດຕິ ເຂົ້າກັນເລີຍກັບໜ້າຕາ ໄລ່ຢູ່ບາດນີ້ ຂາວ
ຈະເອ ຜິວນຽນເນາະ ນຽນໃສເລີຍໄດ້ຜິວນີ້ ບໍ່ຢູ່ ປຸ້ມ ແນ່ ຜົມກໍລົກຊ້ຳດຳທຸ່ມຢູ່ ບໍ່ຢູ່ ລູກຫວຽດລູກຈີນນະວ່ານີ້ ຢູ່ຣິ
ເປັນດິນຂອງມັນ.
ຂັບລົດ ຂັບລົດ ບູນ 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 ບູນ. ວຽງ ຕົວເຂົ້າໂຮງຮຽນຄືມາໄວແທ້? ຫື?
ພໍ່ໄປເອົາບໍ່?
ພໍ່ລົງໄປເອົາຢູ່ໂຮງຮຽນບໍ່?
ຂຶ້ນມາເອງບໍ່?
<laughs>
ຍັງຂຶ້ນເອງໃນຕອນນີ້
ຕົວຂຶ້ນມາເຮືອນເອງບໍ່ ຫຼືພໍ່ຕົວລົງໄປເອົາຢູ່ໂຮງຮຽນ?
ບອກແລ້ວໄໝ? ບອກອາແລ້ວໄໝ?
<laughs>
ອາຖາມນະ ປາກ
ໃຈ ໂອ້ ເອົາໃຈ ຫືນເດ້ ຫືນຢູ່ເດ້ ເອົ້າ ອັດປາກກັນນີ້ ເອົາໃຈ ຈຸຍ
ໃຈເດີ
ຈະເອ ຈະເອ. ໂອ້ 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 ໂອ້
<laughs>
ຜິວໂຕຄືໃສແທ້ຢູ່. ຫື?
ນຽນ ຍາມໜາວຍັງແບບບໍ່ແຕກ ຍັງຈະຜິວເນາະ. ແບບໝູ່ມັນແກ້ມລອກ ເພິ່ນປຸກຢູ່.
ບິວເດ້ ເຕັມເບິດ ແຕກເບິດໜ້າເພິ່ນນີ້. ທາຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ທາ ທາຊື່ກະແປະຊື່ກະໄຫ້ກວກ ອຸ້ມ. ຄັກບໍ່ຢູ່? ຄັກບໍ່?
ຢາກເມືອຊ້ຳບາດນີ້. ກິນຢູ່ນີ້ເລີຍ.
ຢູ່ນຳນ້ອງຈີນີ້ເນາະ ຢູ່ບໍ່?
ເຊົ້າ
ພໍລີເມືອປ້າໄດ໋ ພໍລີເມືອເດີ.
ທີ່ພໍ່ບໍ່ຕິດລົດຈັກ ອາຍຸ ທີ່ພໍ່ບໍ່ຕິດລົດຈັກ
ດຽວແຫຼະ
ທີ່ພໍ່ບໍ່ຕິດລົດແລ້ວ.
ບຸ້ມ
ພໍ່ດິນ ພໍ່ຢູ່ນີ້ວະ. ພໍ່ໄປກໍໄປແລ້ວນະ.
ລົມອີກແລ້ວ ຂີ້ດິນກ້ອນກົມຄຸ້ມ ໄປແລ້ວ ເຂົ້າໃນແລ້ວບາດ ມາຄືເກົ່າຫາ.
ນ້ອງນອນແລ້ວ
ເທ່ແທ້ຢູ່. ຈ້າເອ ຜິວຕົວນັ້ນເນຍ ຫື່ນເດ. ຮຶບ ຮຶບ ລະວັງຕົກເດີ ນີ້ມັນເລີ່ມຊິຫັກເດ້.
ຈັກໜ້ອຍກໍຊິຫາໄປກັບຫາເງິນນີ້.
ໜ້ອຍຊິຫາມນີ້ກັບນີ້ ກັບກະຕຸກກະຫຍັບເຂົ້າໄປອີກ ປັດອອກຕອນຊ່ວຍ ຕອນບ່າຍຈັ່ງລ້າງມັນ.
ປັດໄປນຳກະ
ວ່ານີ້ປັດນີ້ ຂີ້ດິນຊາຍຕູ້ມາກອງນີ້ມັນບໍ່ເບິດເດ້ ປຸ້ນໄປໄວ້ໝ່ອງນັ້ນກັບແຈພຸ້ນ ປັດຂີ້ດິນຊາຍອອກ. ໄປແລ້ວບາດນີ້ ນົມປະ ນົມປະ ນົມເດີ
ໄປເລືອກໄປ
ໂຢ ນົມປະ
ໄປເລືອກໄປ ໄປ ເຮົາໄປເອົາໃຫ້ໄປ ເລັວ
ໄປ ໄປ
ລົງໄປ ເອີ
ໄປເດີ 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 ເອົານົມປະ
ເອົາເງິນເດີ
ມາພີ້ ມາພີ້
ໄປຢາກມາ ເຮົາໄປ ເຮົາໃຫ້ໄປ ນີ້ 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 ເອົາເງິນນີ້
ພີ້ ພີ້ ພີ້
ເລັວ ເອົາໃຫ້
ໄປ ເຂົ້າເອົານົມໄປ ໄປ ມາເດີ ມາເດີ
ໄປ ເຮົາໄປ ເອົາຂະໜົມໃຫ້ເດີ ເອົາ
ຢູ່
ເອົາ ໄປ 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 ເອົາໄປໄດ້ ເອົາໄປໄດ້ ເອົາໄປໄດ້
ໂຕກະ
ໝໍນ້ອຍ ເອົາ ເອົາ
ຮຶບ
ยาลูก
กินส้มมะขามบัดนี้พี่น้องเอ
มามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
้ย
มาดีเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มามา
กระป๋อง
มะขามป้อม มาไงเนาะมะขามป้อมเนาะ
เฮ้ยพูดไปเลย
<laughs> กินแม่ดิ
โอ้กินนี่ได้ก็ดีแล้ว
เอ๊ะกินแม่เนาะ
กินได้ไหม ได้เกลือก็มีอยู่นะ จะกินกับยังแต่เก่านะเจียวเจ้านะ
บ่ได้นะเกลือ
เจียวกันมันใส่หยัง
เออ
เกลือเกียร์ให้เจ๊กแล้ว
เออกินบ่ได้เบิด
ไตเด้อ
กินแบบ
เค็มไม่ได้แล้ว
แต่กินบางหันกับเจียวกินตำใส่น้ำสดน้ำสด
อืมอืม นอนอยู่เรื่องเมื่อย
อย่าเด้อเอากินเด้อ
อืมนอนอยู่ถึงเมื่อย
ไม่เมื่อยไปบ่
บ่
บ่คือตะกี้ดอก
นอนหลับอยู่ดิ
สีสันจาง
นอนกันนอนขอนแจ้งแล้ว
อ๋อ
นั่นตื่นนี่แหละ
อืมนอนบ่หลับ
บางทีแล้วก็สดชื่นกว่าเก่าเด้เนาะหันมากน่ะ
นอนน่ะมันยากอยู่เนาะ
เป็นมะขามติ
มะขามมันในสีแก่ๆนะแซ่บเนาะพอดีมันน่ะ
อืม
ให้แกได้อ
เออพอดีมันโอ้ยคักปานยัง
อ้วนบ่มา มาอยู่เมื่อเช้านะมาส่งพี่นางเมื่อสะบัด เมื่อเขาชะลม
โอ้ย เขาต้มกระเพาะ
เอ้า เป็นยังน่ะ
ก็บอกคืนกินชมมีเจ้า
แหม
กูมือกูมือได้คนกินนะ
หากินเนาะ
มันกินมะขามคุยใส่กินกับผักกัดไข่กัดใส่ติ
กินชมนี่มื้อหนึ่งสองเทื่อก็มีสามเทื่อก็มี ทั้งกินสมทั้งกินตำมังหุง
อืม
พวกของมักของดองนะมักขนาด
ถ้าไม่ได้กินของดองก่อนซื้อมะขามไปกินถ้าเฮ็ดเอาเองค่ะ
มันกินแบบ
อย่าเฮ็ดเอาเองเพิ่นว่า
ถ้ากินมะขามดองคนเอาอันนั้นแหละกินของดองว่าเขาไม่ได้กินของดองเหรอ
จักปูนจักปีนติ
ถ้าเฮ็ดเอาเองเขา
อ่า จักเครื่องไปสั่งปูนปีนนะเฮ้ยเครื่องมะขามดองกันเนาะ
มันเจ็บกระเพาะหลายมื้อเด้มันบ่ลงว่านี่ ว่านี่ก็ซักยาสองเข็มบ่เพิ่นเอา
อ่า
มื้อนี้ใช้น้ำมื้อนี้
อืม หนาวแล้วบัดนี้เนาะอันนี้เนาะ
อืม
ลมแล้วมัน
บุญที่โชคมันบ่หนาวเว้ย
อืม
มีปีนี้เนาะแบบเฮิงเติบนะเพิ่นสิมีอันแต่เก่าส่วนหลายมีแต่หนาว บุญที่สอง
แม่น
แล้วน่ะไปกันไม่ถอดปีไปเบิ่งเรื่องเบิ่งเมี่ยงเมี่ยงละ
มื้อนั้นน่ะฮ้อนฮ้อน
เมื่อได้วะ
ไปว่าแปะนั่นน่ะ
ไปพาหลานไปกลางคืน บ่ไปได้สัญญาเลยเนาะเฮ็ดได้จ้ะ
สัญญา
สัญญาว่าไปเลยก็ไปเลย ไป ถ้าบ่มีอันไม่เฒ่าปีไปนำมันสิไปเด็กหน่อยก็มาหรอกไป นี่เที่ยงคืน
มันถ้าเปก็ไป
เออ
ไปก็มีอยู่บ่นำเรื่องน่ะ
มีอันแล้วอะ
มีอยู่มีวงหนึ่ง
อืม น้ำเรื่องมีอยู่ เบิ่ง11โมงก็ยังบ่เข้าเรื่องโอ้ยจะสิเบิ่งเด้ว่ะ
มื้อมีแต่ลำก่อนเนาะ ตอนบ่ายเพิ่นว่าเพิ่นยังโศก
อืม
บ่อยากเบิ่งตอนโศกนะ
เดี๋ยวเบิ่งต้นโศก
อืม
มักบ่คือกันเนาะ
มันก็แจ้งพุ่นเด้เบิ่งต้นโศกว่ะ
อืม
ไปได้เมื่อได้บ่หนาวได้บ่
เบิ่งตอนโศกบัดนี้
เมื่อ มา
เปิดรวมๆ โทรศัพท์ลำเรื่อง
เขาก็เบิกช่วย
ลำเรื่องมาลำบ้านเฮานี่แหละ
ขนาดเดียวกันบ่
คือสิแม่นลำคนน่ะนะ ขนาดใหม่บ่ได้
นักแสดง
ยังตัวเก่าน่ะมาใส่ลำคนน่ะนะ
อืม
พระเอก เนี่ยตัวบ้านเฮา
บุญในสามแม่เนาะมาบ้านเฮาปีเนาะ
เดือนสามบ่แม่เฒ่าบ่แม่นนะแม่เฒ่า
เดือนสาม
เดือนสามบ่
แม่นบุญใหญ่บ่
แม่นน่ะบ่ปีตู้เฮ็ดกองบุญนั่นน่ะบ่
อืม
มีแต่เขาจ้างอันนี้แม่น
ปีนั้นแล้ว
เออเออ
เขาเขียน
เดือนสาม
ใหญ่บ่
เดือนสาม
เดือนสาม
ของเขาเดือนสาม
อืม
ขณะลำเรื่องเอ้ยตาอยู่จนชัดแจ้งอ่ะ มันแบบ
ว่าเฮาย่านหนึ่งดอกเจ้ามาไปนั่งของเขาน่ะ ตาก็เป็นบ้านนั่งมานักสูงนะ
เออ
โฉกน้ำตา
ไปป้อนเขา
อืม
ปวดเขา
เงินขายมักซีดีจนเบิดว่าแล้ว
จนเบิดว่า จะเป็นนะ ว่ากันแจ้ง เฮ็ดไปแล้วว่ะบ่ม่วนก็ม่วนอ้าวเฮ็ดได้จ้ะ
ผู้มากก็ม่วนอยู่ใด ผู้มากก็ว่าม่วนอยู่เนาะ
ม่วนอยู่กับเฮาเบิ่งก่อนแบบเบิ่งแล้วก็ บ่ค่อยขาดเป็นคืนนะนะ
อืม
เบิ่งจักเรื่องจักหยังต่อไปเลยนะม่วนอยู่
เฮาข่อยบ่เข้าเรื่องเฮาน่ะบ่ได้จักเรื่องหยังเลยเด้อเฮาเบิ่ง
เออตัวเบิ่งบ่เข้าเรื่องน่ะบ่ม่วนน่ะ
เบิ่งเขาล่ำอยู่แล้วจริง
เบิ่งก็เบิ่งเพิ่นลำเพิ่นหยังเพิ่นอันฮ้องเพิ่นเต้นน่ะเบิ่งอยู่อะน่ะ แต่ว่าสิให้ฮู้จักเรื่องจักราวน่ะบ่ฮู้
เพิ่นก็ประกาศอยู่เด้เพิ่นสิเข้าเรื่องกะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ว่า
เออเชียร์กระตาเลยค่ะแล้วจำเรื่องเนาะ ขนาดอันน้ำเรื่องบ้านเฮาก็ม่วนอยู่แล้วตะกี้อ่ะ
อืม มาส่งเนาะเฮาโลกกลับมา
ผ่านไปมามันบ่ส่ง
พอดีกิน
แก่
กินได้บ่ได้มันนะ
คันเอาในออกนะชมอยู่
แซ่บ
อีอ้วนมาแต่เก่านี่แหละเจียวแตงนี่ก็ไว้ทั้งหลังตู้อยากยามใดออกมากินนั่งกินผู้เดียว
ของเนี่ยบ่ได้ไปไสเนาะ
นั่งกินอยู่หั่นเด้ กินบ่มีไผกินนำก็นั่งกิน
ก็สิกินเนาะขึ้นไปขึ้นมาแบบ
เรากินข้าวอันกินอันสมแทนข้าวเลยว่า
เออ
พอแล้ว
ข้าวเราก็กินอยู่บางเทื่อน่ะกินน้ำหน่อยบางเทื่อกินแต่ก็ตอนเช้ากินข้าวนะ
ได้แล้วมัน
ตอนเที่ยงแล้วก็บ่กินสิกินชม
อยากเขาแล้วชมมากินดิ
เออ
เป็นไงจอยเด้คนนี้เนี่ยอ้วนเนาะ
มันลดหุ่นเด้ว่า
นี่นะ
กินมันก็ไปไว้มันเช้าแล้วเนาะ
อืม
เราหาว่าเราบ่อยากข้าวตอนเที่ยงกินตอนเช้าน่ะคืออิ่มโลดเพิ่นน่ะ
เออ
จับชมไปได้มากินอ้ายก็เพาะเฮ็ดเพิ่นบัดนี้
อืม หนองน้ำแต่คนก็ไม่เห็นหนองน้ำนะ
ห้าคน
เออบ้านทำใช่ปะ
เอาพอ
ตกแต่งนี่
เออตกแต่งบ่
อืม
อืม
แต่ว่ามื้อนี้มาสองมื้อ
เออ
แบ่งไปเฮ็ดเฮือนบ่เชียงนำนี่
เออ
โอ้ตะกะลู
แต่เจ้าเราเห็นอย่างเห็นท่านข้าว่าเงินบ่เชียงบ่นะ
อืมหันค่าเพิ่น หันค่าใหม่
อืม
เฮ็ดเฮือนตัวเองก็ได้สบายเนาะ วิ่งหน่อยโรงเรียนใกล้ฮะเขาจักเขากำลังมาซื้อ
ใกล้โรงเรียนอยู่
แล้ว ตายแล้วผู้อยู่โรงเรียน ไปขายโรงเรียน
อันเมียครูค่อนค่ำได้บ่ เมียครูค่อนค่ำขายผู้เดียวแล้วนะอยู่ในโรงเรียนเนาะ
ขายไปแล้วล่ะ
จำทินแล้วนะ
บ้านเล็กน้อย
สั่งได้บนไผอยู่โรงเรียนนะติขายได้แต่นั้นชิปเลยมันพักแล้วก็มาขาย
อืมโอเคเราเปิดบางเทื่อเราปิดไว้แค่อันนักเรียนเข้าไปแล้วเราก็ปิดไว้มีทางเราไปเราก็ไปได้
อืม
ก้าวว่านักเรียนเลิกนักเรียนออกมาแล้วจึงเปิด
เดี๋ยวเราก็ฉลาดอยู่
ได้ขายนักเรียนวะ
เนาะ
มีขายให้นักเรียนนะ
ได้แล้วเด็กน้อย
อืม
ยูริมันไปย่างงานเบิดเป็นล้านนี่ฮะเอาฮะห้าไป
โอ้ย
แต่ละห้าง
มันได้ว่า
ผม70 80 มนหวนเพิ่นแล้วไปเที่ยวงานไง
เครื่องนิดหน่อยยังแพงเนาะเครื่องดิน
เขาบอกเขาบอก
เขาบอกเอาได้
มัน
ยัง
ลูกเพิ่นอยากได้อยู่บัดนี้
นี่แหละ
เด็กหน่อยแห้งเอาแล้วแต่มันแพงไปได้30เขาซื้อเนาะซื้ออยู่อันเซเว่นเป็นหยังนะ
อืม
ก็บ่แพงไปได้นะมันก็มาห
คันขายเข้างานยิ่งแพงแน่เขาเช่าที่แพงนี่
เงินเขาต้มเขามาซีมันเลยทำซุปเฉยเลย
อืม
ยัง
เอาทานใส่อีกอยู่
อันนั้นเล็กน้อยจาน40ว่ายังอ่ะแต่มันก็บ่ซื้อ
พวกยำพวกผัดเส้นผัดหยังนี่ติ
40 50 60เงินนำแสนตลอดตลาดหมดเลย
บรรทัดมันนี่ก็มือถ่ายบ่
เขาบอกว่ามันชุดมันไม่ไปปีนี้ค่ะเอ้ย
อืม
ปีนี้นะมันชุดนะไม่ได้ไป
อืม
ให้ว่าม่วนที่สุดนะ
เอ้ามันมีหลายเข่งมากเนาะมันหลายเข่งมากได้แสดงเด้
อืม
บ่ได้ไปเห็นอยู่ได้นี่กะ
อืม
ว่าสิไปเบิ่งดูบ่แลงว่ามือถ่ายบ่
พวกเขาจะลงมาเลยพวกเขาบ่ขาดเขาหลอกมาบ้านเนาะ
อืม
อืม
เอาแบบนั้น
ม่วนที่สุดนะคนแห่งเอาเงินเกินคักที่สุด
นั่นนะ
แห่งกระเป๋าเงินคนเอาไปเก่งตับเก่งตับ
แห่งกระเป๋าจะเซลติ
อืม
เขาคือเฮ็ดได้เนาะคือเฮ็ดได้เนาะกระเป๋าเงินคนนะ
เอามืออาชีพไปเถอะ
โดนบ่
บ่มันก็ขึ้นแค่ไหนก็เว้นเนาะ
จะโจรจังได๋เขาเราบ่ฮู้เมื่อ
บ่คันว่าเอากระเป๋าไปเลยค่ะยี่เนาะ อันนี้แหกเอานะ ผู้อนุภัยอยู่ก็บ่ได้อันนั้นบ่ คือว่าแหก คือว่าแหกเอาไปได้
ไหนลูก ลิ้นแล้วลูก
พายอยู่ยังแหกเอาไปนะ
พอละ
มันเจาะยันบ่เห็น
เจาะพอแล้ว ขอบใจหลายนะ มันเหลือผัก มีไปสองผัก ผักหนึ่ง ผักครึ่ง
แซ่บอยู่บ่
มันกับป้อมมันช้ำอ่ะ
ดีไอได้เพิ่นว่าเนาะ เนาะ แม่นบ่ ถามป้อมนะ ดีไอบ่
ดีเบิดทุกอย่าง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะ บ๊ายบายแล้วลูกอ่ะ
บ๊ายบาย
สบายดี สบายดีป้าลุง ไปเด้อ อยู่สิเมือแล้วบัด สบายดี บาย โอเค เมือแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เมือแล้ว เมือแล้ว